สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคน วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการ เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการ หัวข้อที่หนึ่ง การใช้เทคโนโลยีในการผลิตสินค้าและบริการ การผลิตสินค้าและบริการเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ และได้ผลผลิตจำนวนมาก ผู้ผลิตจะต้องเลือกปัจจัยการผลิตที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังต้องใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการผลิตสินค้าและบริการ เทคโนโลยีหมายถึงวิธีการหรือความก้าวหน้าที่สามารถนำมาใช้พัฒนาการผลิตและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้าและบริการได้ ตัวอย่างเทคโนโลยีที่นำมาใช้ในการผลิตเช่น รถเกี่ยวข้าว เครื่องสูบน้ำ เครื่องบรรจุสินค้าเหล่านี้เป็นต้น อ่า เรามาดูเทคโนโลยีการผลิตทางด้านการเกษตร ในภาพก็คือรถเกี่ยวข้าวนะครับนักเรียน ต่อไปภาพทางขวามือก็คือเทคโนโลยีการผลิตทางด้านอุตสาหกรรม ก็คือเครื่องบรรจุสินค้านั่นเอง ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่สอง ปัจจัยอื่นๆที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการ ในการผลิตสินค้าและบริการ ผู้ผลิตจะต้องคำนึงถึงปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตดังนี้ หนึ่ง ราคาน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันเป็นปัจจัยที่ผู้ผลิตต้องคำนึงถึง หากน้ำมันมีราคาสูงขึ้น ต้นทุนในการผลิตก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในการเดินเครื่องจักร และยานพาหนะก็ต้องใช้น้ำมันเพื่อใช้ในการขนส่งสินค้า สอง ราคาวัตถุดิบ เมื่อวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการมีราคาสูงขึ้น ส่งผลให้ต้นทุนในการผลิตเพิ่มสูงขึ้น สินค้าและบริการจึงมีราคาแพงขึ้น เช่น น้ำตาล นม มีราคาสูงขึ้น หรือต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งจะส่งผลให้ต้นทุนในการผลิตสินค้าประเภทอาหารมีราคาแพงขึ้น ต่อไปเรามาดูข้อที่สาม ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการ พฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่ง ที่มีผลต่อการผลิตและการเลือกใช้สินค้าและบริการ ซึ่งปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคมีหลายประการดังนี้ หนึ่ง ราคาสินค้า ราคาเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าและบริการโดยปกติแล้วเมื่อราคาสินค้าต่ำลงทำให้ผู้ซื้อที่ไม่เคยคิดจะซื้อเลยมีความต้องการซื้อมากขึ้นเช่นเสื้อราคาตัวละสองร้อยบาทถ้าผู้ขายลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือราคาตัวละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทอาจทำให้ผู้ซื้อเกิดความสนใจและซื้อเสื้อตัวนั้นได้ในภาพก็เป็นรองเท้านะครับลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพทางขวามือก็คืออ่าเสื้อยี่ห้อ Adidas นะครับลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไป หัวข้อที่สองก็คือรายได้ผู้มีรายได้สูงมีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าและบริการมากขึ้นตามรายได้เช่นอาจซื้อบ้านหลังใหญ่ซื้อรถยนต์ราคาแพงเป็นต้นส่วนผู้มีรายได้น้อยก็อาจเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นมากกว่าสินค้าที่ต้องการเช่นใช้ซื้ออาหารยารักษาโรคเป็นต้น ต่อไปสามรสนิยมความเชื่อทัศนคติการที่คนเรามีรสนิยมความเชื่อทัศนคติแตกต่างกันทำให้มีความต้องการสินค้าและบริการไม่เหมือนกัน อ่าเช่นบางคนเนี่ยชอบซื้อเสื้อผ้าสีสันสดใส แต่บางคนชอบซื้อเสื้อผ้าสีอ่อนๆบางคนเชื่อว่ารับประทานยาสมุนไพรจะทำให้หายจากโรคแต่บางคนเชื่อว่ายาแผนปัจจุบันดีกว่ายาสมุนไพร สี่ การโฆษณาเป็นการกระจายข้อมูลทำให้ผู้ซื้อรู้จักสินค้าและบริการชนิดนั้นเพิ่มมากขึ้นเช่นการโฆษณาในสื่อออนไลน์วิทยุโทรทัศน์เว็บไซต์ต่างๆป้ายโฆษณาหนังสือพิมพ์ช่วยทำให้ผู้ซื้อรู้จักและอยากทดลองซื้อสินค้าและใช้บริการการโฆษณายังมีส่วนช่วยทำให้ขายสินค้าและบริการได้มากขึ้นดังจะเห็นได้ว่าผู้ขายพยายามโฆษณาสินค้าและบริการของตนในรูปแบบที่แปลกใหม่ เพื่อให้เป็นที่สนใจของผู้ซื้ออยู่เสมอ อ่าปัจจุบันผู้ผลิตและผู้ขายเนี่ยต้องการชักจูงให้ผู้บริโภคมาใช้สินค้าและบริการของตนจึงมีการแข่งขันการส่งเสริมการขายเช่นการส่งชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์ไปชิงโชคการลดราคาผลิตภัณฑ์เมื่อซื้อเป็นคู่จะถูกกว่าเมื่อซื้อแยกเป็นต้นการส่งเสริมการขายช่วยกระตุ้นให้ผู้บริโภคมีการบริโภคสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้น ข้อห้า สภาพดินฟ้าอากาศ อากาศมีอิทธิพลต่อการเลือกซื้อสินค้าและบริการ เช่นผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีอากาศหนาว ย่อมต้องการกินอาหารที่มีไขมันหรือแคลอรี่สูง เพื่อให้ร่างกายเกิดความอบอุ่น ผู้ที่อาศัยในบริเวณที่มีอากาศร้อน ต้องการสวมเสื้อผ้าบางๆ มากกว่าเสื้อกันหนาว จึงนิยมซื้อเสื้อที่เนื้อผ้าบาง ต่อไปหก คุณภาพ สินค้าที่มีคุณภาพดีมีรูปแบบที่สวยงาม ใช้ได้คงทน ย่อมได้รับความนิยมมากกว่าสินค้าที่มีคุณภาพต่ำ ดังนั้นสินค้าที่มีคุณภาพดี จึงเป็นที่นิยมของผู้ซื้อโดยทั่วไป ผู้ซื้อยอมที่จะจ่ายเงินเพิ่มขึ้น เพื่อซื้อสินค้าที่มีคุณภาพดี สรุปเรื่องที่เราเรียนกันนี้คือเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการ ปัจจุบันมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการ เพื่อเพิ่มปริมาณและคุณภาพการผลิตสินค้า นอกจากนี้ยังมีปัจจัยด้านต้นทุนการผลิตทั้งราคาน้ำมัน เชื้อเพลิง และราคาวัตถุดิบ ที่มีผลให้สินค้าและบริการมีราคาสูงขึ้นพฤติกรรมของผู้บริโภคก็มีผลต่อการผลิตสินค้าและบริการเช่นกันได้แก่ ราคา คุณภาพ การโฆษณา ระดับรายได้ของผู้บริโภค และรสนิยมของผู้บริโภค เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ฟังเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการไปแล้ว หวังว่านักเรียนคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็จบ การสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้า สวัสดีครับ